โอ้ย นาย นาย ข่อยนายเชื้อรากินใบข้าว เม็ดข้าวกะดำดำด่างๆ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เม็ดลีบแปแอบแฟบ พอปานหยังเอาโลด
ข่อยก็บอกแล้วตั๊วว่าให้พากันใส่เอวิโต เอวิโตหั่น บอกอยู่จำๆ ว่าให้ใส่เอวิโต ป้องกันโรคเชื้อราในนาข้าว ได้ยินละไปบาดที่นี่ เห็นละบ่
ได้ยินแล้ว เห็นแล้ว คันข้าวบ่เป็นโรคเม็ดดำเม็ดด่างกาบใบแห้ง ข่อยก็เลยบ่คิดพ้อ เอวิโต เอวิโต ว่าติเฒ่าอันนี้ คันซั่นข่อยสิฟ้าวไปหาซื้อมาใส่ก่อนดอก คันซั่น เอวิโต ว่าซั่นบ่
แม่นแล้วครับ ใหม่ล่าสุด เอวิโต เอวิโต ยาป้องกันเชื้อราโตใหม่จากบริษัท UPL ด้วยสารฟลูออกซาสโตรบิน 48% SC มาพร้อมกับไซเลมโปรเทคโนโลยี ใช้เวลาดูดซึมเพียง 15 นาที ป้องกันกำจัดเชื้อราทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นโรคเมล็ดด่าง โรคกาบใบแห้ง เฮ็ดให้ข้าวฮวงยาวฮวงใหญ่ เม็ดใส เบิดปัญหาข้าวเม็ดด่างเม็ดลีบ สาเหตุจากเชื้อรา ด้วยเอวิโต ในอัตราใช้น้อยเพียง 100 ซีซี ฉีดพ่นในนาข้าวได้ตั้ง 5 ไร่ สินค้าดีมีคุณภาพจาก UPL หาซื้อได้แล้วที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปใกล้บ้านท่าน เด้อพี่น้อง